สวัสดีค่ะแม่แอ
พ่ออินมีอาม่าอีกคนนะคะอาม่า
น อาม่าอาม่าอยู่ไหนอาม่า
โอ้ย อาม่า
ฮัลโหล
อ่านี่วันนี้เราใครดูคลิปที่แล้วบ้างที่ไปออกรถใหม่มา
ใช่ที่เราได้รถใหม่นะคะวันนี้เราก็เลยเอารถใหม่มา
ทีนี้นะ วันนี้นะจะขับรถใหม่ไปรับเด็กๆดูซิว่าน้องเกดน้องกายเขาจะตกใจไหมเขาไม่รู้อ่ะ
ใช่โดยที่ แล้วเขายังไม่รู้เลยใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวนี่เราจะไปรับน้องกายก่อนเพื่อนนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแอบสายนิดนึงแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวเรารีบไปกัน
อืม อ่า ใช่ รถคันนี้มันบินได้ไหมฮะมีปุ่มไหนกดมีไหมฮะ
เทอร์โบเทอร์โบมีไหมคะ
อ๋อกดแล้วไฟเขียวอ่ะมีปะ
<laughs> กดแล้วข้างหน้าไฟเขียวทั้งแถบเลยไม่มีค่ะ
<laughs> ไม่มีไม่มี อ่าเดี๋ยวดูซิว่าน้องกายเป็นไง
ใช่
น้องกายไม่เคยเห็นรถคันนี้เลยนะ
ไม่เคยหรอ
ไม่เคยไม่เคยตอนที่ไปเช็ครถนี่น้องกายไปเล่นอย่างอื่น
โอเค เออวิ่งเล่น
กายไม่ได้สนใจ
ไปขี่สกูตเตอร์เขาอะ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียนน้องกายนะคะเดี๋ยวเจอหน้าน้องกายพร้อมๆกันค่ะ มากเลยนะคะ
ดูซิว่าน้องกายจะเป็นไง
อ่าตอนนี้เรา <laughs> มาช่วงเวลารถติดพอดีเลยนะคะแม่แอนก็เลยต้องเดินลงมาเนี่ยค่ะคนอื่นเขาก็ต่อคิวขึ้นต่อคิวเข้าโรงเรียนกันไป แดดร้อนมากเลย เดี๋ยวดูซิว่าน้องกายจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวรอรับน้องกายพร้อมกันค่ะดูรถสิเนี่ยแบบว่าแน่นไปหมดเลยค่ะ โอ้ยตาหยีเลยเนี่ย เราเดินผ่านดงรถมานะคะ กาย รอนานไหมครับ รอนานวันนี้มีเซอร์ไพรส์แหละ
เหรอ
เออเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์รู้จักไหมเซอร์ไพรส์ เป็นไงเซอร์ไพรส์ ฮะ เซอร์ไพรส์เป็นไง
เยอะ
วันนี้ป๊าป๊ามารับนะ
ๆเหรอ
ป๊าป๊าขับรถมาอยู่แต่ว่ารถติดมากป๊าป๊าก็เลยเดินเข้ามารับในโรงเรียน ป่ะ เลี้ยวไปตรงนู้น
เอาค่ะ
ฮะ
เอาค่ะ
อืม
วันนี้ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวรถเสิร์ฟ
ขอขึ้นข้างหลังด้วยนะขอขึ้นข้างหลังด้วยขอขึ้นข้างหลังด้วย
เอาขึ้นสองคนเลยเหรอ
อ่ะไปเลยไปเลยอ่า อากายวันนี้ป๊าป๊าเอารถมารับนะ
เจ
ฮะ
รถคันนี้คันไหนอ่ะ
เฮ้ย นี่ข่าวของใครอ่ะกาย
มาดูสิ
ของเป็ดทอง
ของแปดธง
เฮ้ย หันมาก่อนของแปดธงเหรอ
อ่านี่รถแปดธงเหรออ๋อ
ใช่เหรอรถคันนี้ดีไหม นี่ยี่ห้ออะไรอ่ะ
อืมเป็น
เบนซ์ล้อนี่คันนี้ของแปะธงเลยเหรอตายแล้วหมามาป๊าป๊าอุตส่าห์
ไม่รู้ ไม่รู้ไงว่าซื้อมาใหม่ไง
อันนี้รถใหม่ของเรานะกาย
เหรอ
เออ ดีไหม ดีไหมครับ
งงเลย กายชอบคันไหนเนี่ยฮะ
ชอบไหม ชอบไหมกายชอบไหม
ไหนชอบคันไหน
กายหันมาหน่อย
อีหนูชอบอีหนูป้า
ชอบอินโนวามากกว่า
อ้าวตายละ เสียราคาเลยดูดิป๊าป๊า
ตายแล้ว เออเอาไปคืนดีกว่าไปซื้ออินโนวาดีกว่า
เออ ดีไหมคันนี้ก็ดีออก ดีไหมครับ ไม่ดีตายละสรุปกายไม่ตื่นเต้นเลยรถคันแพงๆเนี่ย
ได้แล้วแป๊กไปหนึ่งคนละอ่ะ
แป๊กไปหนึ่งคนละเดี๋ยวลองดู
ดูดิว่าน้องเกสจะรู้สึกยังไง
เดี๋ยวเรากำลังมุ่งหน้าไปรับน้องเกรซกันนะคะวันนี้ตอนนี้นะตอนนี้คือป๊าป๊าเป็นคนขับรถค่ะอยู่ข้างหน้าอยู่คนเดียวนะคะ คนอื่นนั่งข้างหลังหมดเลยอ่ะเดี๋ยวขอตัวรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ
คนขับแท็กซี่ ตอนนี้ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วนี่โทรมาตามแล้ว
อ๋อ
อยู่ไหนไม่บอก
โอเค เดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไป รู้ตัวยังว่าถึงแล้ว
ตอนนี้ถึงโรงเรียน รู้แล้วก็โทรมาจิกเมื่อกี้
แต่ อ่า วันนี้เราก็รับเกสสายไปด้วยหน่อยหนึ่ง
ใจนิดเดียวค่ะสิบนาทีได้
อ่า ไม่มากไม่มาก
เกดก็คงลงมาแหละเพราะเมื่อกี้เกดโทรเข้ามาหา น้องกายเดินนำหน้าดู มามาว่าน้องกายต้องแอบบอกแน่ๆเลยอะ ว่า
เฮ้ยห้ามบอกห้ามบอกกายมานี่ก่อน กายห้ามบอกห้ามบอก มายัง ไปขึ้นไปครับ ไปขึ้นไปดิมาจะได้รู้ว่ารับตรงไหน
ไม่มาเดินขึ้นบันไดไม่ได้
อ๋ออ๋อโอเคเอามาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เอา มาขึ้นบันไดไม่ได้นะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ก้อย อ่าลงมาสวัสดีค่ะน้องเกรซลงมาวันนี้อาม่ามารับด้วยเห็นไหมดีใจปะ โอ้ พี่ก้อยสวัสดีค่ะนี่นะคะนี่บ๊ายบายน้องน้องเกรซนี่น้องเกรซเหมือนกันเป็นเพื่อนน้องเกรซที่โรงเรียนออกคลิปด้วยนะ อ่ามาลงมาเร็วๆค่ะ อ๋อ <laughs> เกรซค่ะ เดี๋ยวตอนมาม่าไม่อยู่อ่ะเกรซต้องลงมารออาม่าข้างล่างตรงนี้นะ อาม่าเดินขึ้นบันไดไม่ไหวม่าไม่รู้จักห้องเรียนเข้าใจไหมคะ อ่าเดี๋ยวรอขึ้นรถ
ไปไหน โรงเรียนน้องเจเจดีไหม ฮะไปดีเหรอดียังไง อุ้ยดียังไงเราโอ้เอามากอดทำไมเอ่ะฮะตูดมาโอ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้ อ่ะไปนำไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เหนื่อยไหมคะเกส
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอเหนื่อยอะไรคะ
เหนื่อยถ่ายรูปพี่พี่ไม่หรอก
ถ่ายรูปอะไรคะวันนี้
ถ่ายรูปนักเรียน
ถ่ายรูปนักเรียนเหรอฮะเขาถ่ายไปทำไมคะ ไม่รู้เหรอฮะเอาไว้ติด ติดหน้านี่ไงฮะกายมานี่กายมานี่อ่าไปเดี๋ยวเจ้ไป
กายหยุดก่อนกายมา มานี่
ไปเซเว่นไหมคะ ฮะ
ไม่ไป
ไม่ไปเหรอฮะวันนี้ไม่อยากกินเหรอฮะ
ไม่อยาก
อ่า ไม่อยากกินอ่ะไปรถเราอยู่ไหนอะคะเกส
หนูอยากนั่งเซเว่นอ่ะ
ไหนอะเอ้า
ขึ้นมาด้วย
เอ้ารถอยู่ไหนอะฮะ
อยู่ไหนอ่ะ
เอารถอยู่ไหนอะเอ้า ทำไงอะ เฮ้ยนั่งแท็กซี่กันมาเปล่า ฮะ รถอยู่ไหนอะ เฮ้ยรู้ได้ไงอะ นะ ใช่เปล่าอะ อย่าอย่า
ใช่
ใช่ไหม
ไปเซเว่น
ใช่ไหม
ไปเซเว่นน่ะนี่ไงกระเป๋าอาม่า
นี่ดูเปิดข้างหลังได้ด้วยโอ้โห อ่ะไป
อยากเอาเซเว่น
อ่ะเป่ามา อ่ะพากายไปเซเว่นก่อนอ่า อ่า ไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละมา อ่ะมามามาเด็กๆไปเซเว่นนะไป งงไหม ฮะ ไม่งงอ่ะทำไมอ่ะ
ก็รถใหม่ป๊า
เอาหนูรู้เหรอ เอาแล้วเมื่อกี้ทำไมหาไม่เจอฮะ เด็กๆได้อะไรมาฮะเกส หืม รสซีอิ๊วอีกแล้ว <laughs> กายกายอะไรสาหร่าย กินเนี่ยสาหร่ายเนี่ยอย่ากินบนรถใหม่ได้ไหมฮะ ฮะ <laughs> เออกินบนรถใหม่ก็เลอะหมดดิ เปิดไม่ออก <laughs> รถใหม่เปิดไม่ออก อ่ะ
อ่าเป็นไงคะเหม็นไหม เหม็นใหม่ไหม ฮะเหม็น ทำไมหน้าตาไม่ค่อยสเบยเลยอะคะ ฮะ
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอฮะเหนื่อยอะไรคะ
แกนเพิ่งหายป่วยไงยังยังท้องเสียอยู่ เยอะ กายอะ เหม็นไหม ไม่เหม็นไม่มีใครเหม็นใหม่เหมือนป๊าป๊าเลย สรุปป๊าป๊าเป็นไงคะไม่มีใครตื่นเต้นกับเราเลยนะ
ไม่ใช่ตื่นเต้น
<laughs> โอเค
เออ มีแต่ผู้ใหญ่เท่านั้นที่ตื่นเต้นเนี่ยเออเด็กๆธรรมดามาก
ใช่แล้ว
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย